สวัสดีครับ แฟนเพจ ที่ติดตามชมช่องบ่าวสองลูกวันนี้ มีการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลของหนุ่มสาวไทยที่ไปเล่นในลีกต่างแดนนะครับ มีตารางการแข่งขันมาแจก สิบหกนาฬิกาครับ เริ่มด้วยลีก เวียดนาม สิบหกนาฬิกาทีมสัน ดังหัวเนี่ยนะฮะเจอกับทีมดานังหนุ่มไทยที่ไปเล่นคือธนทัศน์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับหนุ่มไทย สังกัดทีมดานังด้วย สิบหกนาฬิกานะครับ ทีม นินบินคือธนาคาร แอล พี นินบิน สาวไทยที่เล่นให้กับนินบิน ดารินปินสุวรรณ พบกับทีม เอ็กซ์ เอ็ม แอล เอส แทงฮวา อันนี้ก็อย่าลืมติดตามเชียร์และเป็นกำลังใจให้เธอนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาครับลีกเกาหลีใต้ สาวไทยเจอสาวไทยเองน้องมดวิภาวีสีทองทีมฮุนไดเจอกับทีมกัปตันชมพู่พรพันธ์เกิดปราดทีม ไอ บี เค อันนี้สองสาวเนี่ยอยู่คนละทีม เจอกัน ที่ ลีกเกาหลีใต้ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นกำลังใจให้เธอติดตามเชียร์ติดตามชมเธอนะครับ น้องมดจะสามารถชนะ กัปตันได้หรือเปล่า สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับวันนี้ ทีมเบียนฟงลีกเวียดนามเจอกับดาวีลงหัน เบียนฟงนี่ วันชัยทัพวิเศษและจักริดถนอมน้อย นะครับสังกัดทีมเบียนฟงเจอกับลาวีหลงอัน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เป็นกำลังใจติดตามเชียร์หนุ่มไทยสองคนนี้ด้วยนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ทีมหญิงลีกเวียดนามดึกชางเคมิคอน มีทิชกรบุญเลิศเซตเตอร์และกนิกาธิปโชติเล่นสกัดดึกชางเคมิคอนเจอกับทีมธนาคารอุตสาหกรรมอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับสองสาวด้วยนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ในวันนี้ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวสองลูก กดติดตามไว้ มีลิงก์แจกชมวอลเลย์บอลฟรีที่ปักหมุดใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับผม